ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างหรือไม่ว่าสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่นั้นมีวิธีการก่อสร้างอย่างไร และความยากง่ายในการก่อสร้างนั้นเป็นอย่างไร วันนี้กรมทางหลวงมีคำตอบมาฝากค่ะ สำหรับการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนั้นคล้ายกับการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยก โดยจะเริ่มจากการสำรวจชั้นดินทั้งในแม่น้ำและบนบก เพื่อออกแบบฐานรากและเสาเข็ม ซึ่งความยากคือการสำรวจดินแม่น้ำนั้นจะต้องคำนวณอย่างละเอียดที่สุด จากนั้นในกระบวนการก่อสร้างจะต้องใช้วัสดุและเทคนิคพิเศษในการก่อสร้าง โดยจะต้องใช้เรือและปั้นจั่นขนาดใหญ่ติดตั้งกลางแม่น้ำเพื่องานก่อสร้างทั้งหมด โดยจะเริ่มจากงานฐานรากและตอกเสาเข็ม ซึ่งจะต้องได้ความลึกที่เพียงพอต่อการรองรับแรงกระแทกของรถและกระแสน้ำในทุกฤดูกาล จากนั้นก็หล่อเสาต่อหม้อขนาดใหญ่ และสร้างคานเพื่อรองรับพื้นสะพาน ต่อด้วยการเทพื้นสะพาน เมื่องานพื้นสะพานแล้วเสร็จจะเป็นการทาสีเส้นจราจร และติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัย สำหรับความยากของการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ คือสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของแม่น้ำ กระแสน้ำ และฤดูกาลที่น้ำไหลเวียน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการวางแผนดำเนินงาน รวมทั้งการลำเลียงวัสดุอุปกรณ์เพื่อก่อสร้างในแม่น้ำ ก็มีผลกระทบเช่นกัน จะเห็นได้ว่ากว่าจะออกมาเป็นสะพานข้ามแม่น้ำได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง